เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสอง วันนี้เรามีของขวัญก่อนพี่ ถูกต้องนะครับ ยังถูกแต่ มันจะมีคำว่า ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดตัวมา สิบแปดปีตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด อ่า แปลไปก่อน พูดทำไมเยอะจังเลย อ่ะทีนี้เราจะ เออ เร็วๆครับเออเออเออ เออ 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 ใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆแม่เลย คนที่สี่ห้าพร้อมแล้ว เริ่มครับหนึ่งสองสามหมดเวลา หก ห้าพร้อมแล้วเริ่มหนึ่งสองสามหมดเวลา เออ คนที่เจ็ด ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มหนึ่งสองสามหมดเวลา อ่า งวงมีหรือยังงวง มีงวงหรือยังครับยังไม่มี คนที่แปด ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มหนึ่งสองสามหมดเวลา อาจารย์ชื่อกุหลาบแดง
อันนี้เป็นช้างตัวเมียเพราะไม่มีงานะคะ
อ่าโอเค อันนี้เป็นช้างตัวยังครับ
ช้างตัวเมีย
ตัวเมียเพราะว่า
ไม่มีงา
ไม่มีคา อะไรอีก
แล้วก็ช้างกำลัง
อ่ะนำเสนอเลยว่าอันไหนคืองวงคืองา
อันนี้คืองวงของช้างนะคะช้างชูงวงอยู่นะคะ
อ่า
อันนี้จะเป็นขาช้างทำไม อาช้างมันยืนยืนตรงอะเนาะก็เลยไม่มีขาอีกอีกฝั่งนึง
อ๋อยืนตรง อ๋อมาพร้อมความซ้อนกันเนาะ
อันนี้อ่าหางช้างกุด
เยอะ
เออ อันนี้จินตนาการสำคัญกว่าอันนี้เนาะโอเค อ่ะแนะนำตัวก่อนว่าเราชื่ออะไรแล้วก็มาจากกลุ่มไหน
อ๋อ จือนิวเจ้ามาจากทองอุไรค่ะ
ครับอ่าจากนี้มีชื่อว่า
จ้างไหนคะจ้างเชียงใหม่แล้วกันเนาะ
โอ้โหแต่มาเอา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 ใครจะไม่มาเอาจากแบบนี้ อ่ะจากความกุไรแล้วนะ
อะไรเจ้าจ้าง
เออนำเสนอแล้วว่าส่วนไหนเป็นยังไง
อ่า ลงความเห็นเลยเจ้าอันนี้คืออะไรอย่างคะ
หางหรือหัวไปทางไหนเนี่ย
เออ
เออ
อันนี้เอาเป็นว่าเป็นงวงแล้วกันเนาะพี่น้องให้ทั้งงวงน้อยจากน้อยแล้วจากน้อยแล้วจ้ะ
งงกันได้อ่ะอ่า อันนี้จางได้นะโอเค
อันนี้อันนี้ติดเป็นบวมน้อยเลย
โอ
ต้องไป้หาหมอแล้วจ้ะเนาะ
จางมาสบายละเดี๋ยวต้องมีจางพิการมาแน่นอน เออ
อันนี้ตีนเป็นชี้ขาอยู่นะเจ้าอีนะ
อ๋อยกขาหลังโอเคเออ
อันนี้หางเป็นก่อนสั้นน้อยเป็นเอาลบตั้งหลังอีนะ
อ๋อเอาลงตรงนี้นะโอเค ว่าไง
เหมือนกันเจ้าเหมือนกันเจ้าไอ
เหมือนก็ได้อ่ะ
เออ
อ่ะโอเคเอาปรบมือกับกลุ่มสองตะเก็บจ้างตัวนี้ไปก่อนเลยนะครับ
กำลังก้าวพอดี
อ๋อ
แล้วก็ขาข้างหลังก็จะชิดๆกันหน่อยแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นหาง
โอ้บทสอนเราอ่อนอนุบาลเลยอะ นะเออ
แค่นี้แหละค่ะ
โอเคเอาปรบมืออ่ะทีนี้จะไหนต่อนะครับออกแบบเสียงช้างของตัวเองด้วย ช้างตัวนี้มีเสียงอยู่ว่า ปะแลนเป็นเป็นนะครับโอเคเอาปรบมืออ่ะเข้าไปได้อันไหนตัวที่หนึ่งครับ
นะคะตัวที่หนึ่ง
อ่า
ช้างตัวแรกจะเหมือนอูฐนะคะ
อ่าช้างตัวที่สองก็ยังเหมือนอูฐอยู่ พวกนี้มีพิเศษอะไรนะครับ งวงจะใหญ่กว่าอ๋อ งวงจะขึ้นไปแบบนี้อ่า มีอะไรอีกครับ มีขากี่ข้าง
มี สี่
อ๋อเราเอาช้างยืน
ยืนนิ่งช้างหลับอยู่
ช้างหลับตานี่มึนอยู่นะครับนี่ยังลืมตาอยู่นะนี่ โอเคอ่ะช้างตัวนี้เสียงว่ายังไงนะ ลืมไปแล้ว ระหว่างช้างตัวที่หนึ่งกับช้างที่สองชอบตัวไหนครับ
ตัวที่สองค่ะ
เพราะว่าอย่างไร
เพราะว่ามีครบทุกอย่างมีหูมีมีหูมีตาหางยาว
อ่างวงมันจะยาวกว่าหาง ที่หนึ่งนะตัวที่สองช้างตัวนี้เสียงว่าเป็นจะไงครับ
จะเออจะเออ
โอเค
เสียงช้าง
จ้างตัวนี้จะพิเศษหน่อยเจ้าเพราะว่ากลุ่มกระสลองร่วมมือร่วมใจกันเนี่ยเจ้า
อ่า ชอบช้างตัวไหนมากที่สุด
จ้างตัวที่สองเจ้า
อ่าเพราะว่าอย่างไร
เพราะว่า เอาไปเหมือนกิน
อ๋อเพราะเพราะอย่างไร
เพราะว่ามีความร่วมมือร่วมใจกันเจ้า
อ่าร่วมมือร่วมใจกันจะได้ป่ะ
ช่วยกันสร้างสร้างตัวนี้ขึ้นมาค่ะ
อ๋อได้มีการวางแผนกันก่อน
มีเจ้า
วางแผนกันจะได้
ช่วยกันชี้คนละมุม
ตั้งแต่รอบแรกเลยกะฮะ ตั้งแต่รอบแรกเลยกะ เพราะว่าคือหนึ่งคนต่อหนึ่งรอบ หนึ่งคนต่อสามวิเนาะอันนี้ช่วยกันหมดเลยกะ ช่วยกันหมดเลยกะ ช่วยกันฉีดอ๋อ ช่วยกันท่าบางคือมันอ๋อ โอเคนี่มีถือว่ามีการวางแผน
น้องน้องน้องมีกลุ่ม
อ่าอันนี้ช้างตัวนี้มีชื่อว่าอย่างไรครับมีชื่อว่าอะไร ทวันทานตะวันหรือเปล่าโอ้ตะกี้กับทานตะวันเนาะ ชอบชอบตัวไหนมากที่สุดครับ อ่ากลุ่มนี้มีการวางแผนกันจะได้พ่อมีการวางแผนกันแบบไหนบ้างครับกลุ่มนี้ อ๋อวาดภาพก่อน แล้วก็รูปกันเลย ได้ก่อนรูปกันก่อน อ่าช่วยกันอ่าโอเคเอาปรบมือ
ผู้หญิงคนนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของมื้อเช้านะคะ อาหารเช้าของเราก็จะเป็น ต้มต้มเลือดหมูนะคะ โดยจะให้พลังงานแคลอรี่ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลแคลอรี่นะคะ เครื่องดื่มของเราก็จะเป็นน้ำส้มคั้นโดยที่เราจะไม่ใส่น้ำ น้ำตาลนะคะหนึ่งแก้ว
โปรตีนก็จะเป็นอกไก่ค่ะ ส่วนวิตามินก็จะเป็นผัก คาร์โบไฮเดรตก็จะเป็นข้าวค่ะ รวมทั้งหมดของมื้อเช้านะคะ เท่ากับ สามร้อยแปดสิบเจ็ดจุดสองห้า กิโลแคลอรี่
ว่าจะทานเป็น บนบนบน ส่วนสูง ร้อยหกสิบ ค่ะ
มีปลาด้วย
บี เอ็ม ไอ สิบเก้าจุดห้า ค่ะ
ส่วนผสมก็จะมีหมูหนึ่งกรัมห้าสิบเอ็ดแคลนะครับ ตับหมูหนึ่งกรัมสิบสามแคล ไข่ต้มหนึ่งฟองแปดสิบแคล แล้วก็เป็นเส้นของก๋วยจั๊บสำเร็จรูปนะครับ
ส่วนแคลอรี่นะคะ ข้าวกล้องค่ะจะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ แคลอรี่นะคะ กุ้งสดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แคลอรี่ค่ะ
ยืดแขนมาข้างหน้า ข้อศอกเหยียดตรง ความยาวของยางยืดเท่าความกว้างของไหล่ ค่อยๆดึงยางยืด งอข้อศอก แอ่นอก บีบสะบักทั้งสองข้างเข้าหากันจนสุด
แป๊บๆเนาะผอมาเจอพวกเราวันแรกวันเดียวเนาะแต่ผอก็ไม่ได้ทิ้งพวกเราไปไหนนะคะ เพราะว่ามีพี่ๆทีมงานของสสวเนาะมาอยู่กับพวกเราวันละสามคน แล้วก็บางวันก็จะมีพี่ หลายอีกหลาย ๆ คนเนาะที่เวียนๆกันมา อยู่กันมาวันที่สี่แล้วค่ะเป็นไงบ้างคะในภาพรวมถือว่า สนุก โอเคนะคะ โอ้ยดีใจฟังแล้วชื่นใจค่ะเอ่อก็ทราบมาว่าทุกวันเราจะมีคนป่วย เนาะเป็นประจำทุกวัน แต่ดูแล้วก็โอเคก็เป็นหวัดมั่งเป็นไข้บ้างท้องเสีย คิดว่าเอ๊ะเดี๋ยวถ้ามันเป็นด้วยโรคเดียวกันก็น่ากังวลนะเออเนาะอาหารเป็นพิษบ้างอ๋อโอเคก็บอกเป็นด้วยด้วย เอ่ออาการที่มันแต่เออเนาะด้วยอาจจะด้วยอากาศช่วงนี้เนาะเชียงใหม่อากาศหนาวเย็นแล้วก็ก็คงเป็นกันทั่วทุกภาคในภาคเหนือเนาะนี่ก็เป็นเรื่องที่รัฐมนตรีเฮาเป็นคือความสำคัญเนาะเรื่องของเรื่องของการที่ประทำเออขยะอย่างนี้นะเจ้า
เหมือนแม่เซ็นแล้วอ่ะเหมือนคุณเซ็นแล้ว โอเค ล้างให้